นะคะ ก็น้องหนูรัตน์นะคะไปประกวดมิสแกรนด์สระบุรีนะคะ แล้วก็มีแบบ ตอนเดินบนเวทีเนาะตอนที่รอบคัดเลือกนะคะ ใช่ไหมรอบคัดเลือกป่ะ
ใช่ครับรอบออดิชั่น
ตอนรอบออดิชั่นนะคะ มีแบบเดินแล้วขาดความมั่นใจค่ะ เพราะว่า ชุดมันหลวมไม่มีหน้าอกอะค่ะ มันก็หลุดจะเต้นจะอะไรก็ต้องคอยระวังชุดมันจะหลุดลงมา ก็เลยเนาะน้องหนูรัตน์ก็ควรจะเสริมหน้าอกนะเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตัวเองก็เป็นคนที่อยากเสริมอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ อะไรที่หนูรัตน์อยากจะทำอยากจะได้ก็บอกพี่ปิ่นเลยนะคะ พี่ปิ่นยินดีที่จะจัดทำให้จัดคือยินดีที่จะสร้างความสวยให้หนูรัตน์ตลอดเวลานะคะ เราก็เลยแบบเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วเนี่ย แต่ก็โอเคแหละ การฟื้นตัวของเลอลักษณ์อะเร็วมากในเรื่องของการเสริมหน้าอก ค่ะ จะได้เป็นตัวอย่างให้หลาย ๆ คนดูด้วยว่าเสริมหน้าอกเลอลักษณ์อะค่ะ แป๊บเดียวค่ะ ก็เดินได้เดินคล่องนะคะ อีกเพียงแค่2อาทิตย์เองนะคะ ที่จะเข้าประกวดเนาะวันที่ 8 นะคะ <coughs> จะทำในวันพรุ่งนี้เนาะเสริมหน้าอกค่ะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ น้องก็จะเดินได้อย่างมั่นใจก็เลย <coughs> รีบทำให้หนูรัตน์ค่ะ
อืมใน part ของหนูรัตต้องทำอะไรบ้างครับถ้าน้องอยากเสริมหน้าอก พี่ปิ่นมองว่าต้องกี่ซีซีครับ
อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะให้ FC ทายเป็นเกมของเลอลักษณ์
อืมอืม
แบบว่าแบบอาจจะใส่ไม่สำหรับน้องหนูรัตน์นะคะ จะไม่ได้ใส่ใหญ่มาก
อ่า
จะได้กำลังพอ <coughs> ขอโทษค่ะ จะไม่ใส่ใหญ่มากจะได้กำลังพอดีตัวนะคะ แล้วก็ดูแบบกำลังน่ารักสำหรับหนูเขานะคะ ก็เราก็มีเทคนิคที่ดีๆให้อะค่ะ ก็คือเทคนิค Fix Body ซึ่งจะบอกว่าเป็นเทคนิคเฉพาะโรงพยาบาลเลอลักษณ์จริงๆนะคะ คือจะล้อช่องกำลังดี หลักสูตรการคำนวณนะคะ จะแม่นยำ จะฟิตพอดี จะไม่มีการไหลออกข้าง เวลานอนก็จะไม่ไหล ไม่เปลี่ยนทิศทางนะคะ Fix Body มีที่เลอลักษณ์ค่ะ น้องหนูรัตน์จะได้เทคนิคที่ดีจริงๆ จากโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะ ค่ะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยในโรงพยาบาลเนาะ หนูรัตน์อยากมีหน้าอกใช่ไหม
หนูอยากมีหน้าอกด้วยค่ะคุณปิ่นอยากให้สวยอยากให้เดินตักว่ายน้ำอยากให้เดินตุลาตีสวยๆปังๆไปเลยค่ะ
เอออย่างพอตอนหนูรัฐมาปรึกษาแล้วพี่ปิ่นคิดว่าเขาถ้าเขาทำหน้าอกเขาจะต้องประมาณไหนหรือว่าทำแบบให้สวยประมาณไหน
ค่ะ คือไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะตัวน้องเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ พอตัวน้องเล็กอะค่ะ ก็จะใส่กำลังดีเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะ แบบว่าไม่ต้องไปไกลถึง 400 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามียุคหนึ่ง 400 ซีซีฮิตมากหลังๆค่ะ เมืองไทยคนก็เสริมเล็กลง แล้วหนูรัตตัวเล็กเราด้วย body เล็กนะคะ
ค่ะ
ก็คือเนี่ยแคบนิดเดียวเองค่ะ ก็ให้คุณหมอดูว่าไซส์น่าจะเป็นไซส์แบบ เล็กหน่อยนะคะ ให้มีเนินกำลังจุ่มจิ๋มน่ารัก
อืมอย่างตอนนี้หนูรัฐประมาณเท่าไหร่ครับบอกได้ไหมครับตอนเนี้ย
หนูรัตเหรอคะ น่าจะแบบไม่ถึง 30มาค่ะ
หมายถึง
หมายถึงหน้าอกรอบอกอะนะคะ รู้ไหมว่าหน้าอกเท่าไหร่ลูก
อืม
รอบอก
32ค่ะ
32เลยเหรอ ถึงเหรอคะ รวมฟองน้ำด้วยป่ะ ไม่เอารวมฟองน้ำดิ น่าจะประมาณ 28อะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ น้องรอบตัวเล็กด้วย แล้วก็ไม่มีหน้าอกเลย
อ่า
ค่ะ น่าจะประมาณ 28
อันนี้ก็คือทำเพื่อจะให้มีเนินมาแล้วใส่กับชุดว่ายน้ำได้สวยขึ้น
จริงๆการเสริมหน้าอกค่ะ ไม่ใช่เฉพาะใส่ชุดว่ายน้ำเราสวยค่ะ มันจะสวยทุกชุด มันจะทำให้หุ่นเราเป็นนาฬิกาทรายนะคะ มันจะทำให้ผู้หญิงก็คือผู้หญิง มีความเซ็กซี่ มีความเนื้อค่ะ
อืม
มีความนวลเนื้อให้แบบมองได้ค่ะ
อืม
ใส่เสื้ออะไรก็สวย โดยเฉพาะชุดว่ายน้ำเนาะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องเดินประกวดด้วยชุดว่ายน้ำด้วยนะคะ
อืม อืมอย่างนี้10 กว่าวันจะทันเข้ากองเหรอครับผม
ทันค่ะ ก็เพราะว่าเทคนิค
ทัน
Fix Body แล้วก็เทคนิคการทำของโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ ที่ทำแล้วจะเจ็บช้ำน้อยนะคะ หายเร็ว เดี๋ยวค่อยดูนะคะ อีก 5 ประมาณหลังทำ5วันนะคะ เดินโชว์ได้ละ
อืม
นะคะ Fix Body ของเราก็คือ Fix Body ก็คือที่บอกอะค่ะ มีหลักมีสูตรการคำนวณที่แม่นยำมากว่าขนาดช่องหน้าอกจะเท่าไหร่นะคะ จะได้ไม่ไหลไม่ใหญ่ไป ช่องไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะคะ แล้วก็การวางตำแหน่งเวลาหายแล้วจะชิดกำลังดีด้วยค่ะ
อืมอันนี้คือเป็นซิลิโคนที่ เป็นยัดเข้าไปใช่ไหมครับหรือว่าตามท้อง
ซิลิโคนค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ แล้วแต่จะเลือกเลยค่ะ ทางใต้รักแร้หรือว่าทางใต้ราวนม ที่เลอลักษณ์จะมีน่าจะเป็นที่เดียวเลยนะคะ ที่ให้เลือก2ทาง
อ่าอ่า
ปกติจะใส่ทางใต้
ได้เหล่า
ฐานนม ใช่ค่ะ อันนี้คือปกติอะค่ะ เดี๋ยวนี้คนที่จะทำทางใต้รักแร้น้อยมาก ทำทางเนี้ยหมอมักจะไม่ชำนาญ มันก็จะสูงต่ำไม่เท่ากัน แต่ว่าเราทำด้วยเทคนิคที่เนี้ยมาตั้งแต่คลินิกสวยงาม 20 กว่าปีแล้วค่ะ มันทำให้เรามีให้เลือกทั้ง2เทคนิค แล้วก็เป๊ะค่ะ แล้วก็ซ่อนแผลได้ดีมาก มีข้อดีค่ะ
อืม แสดงว่าใส่ชุดว่ายน้ำอาจจะแบบแผลน้อยลงไม่เห็นหรือว่ายังไงบ้างครับพี่ปิ่น
คือแผลมันก็ซ่อนอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใต้ราวนมนะคะ แต่ว่ามันจะเห็นแผลง่ายกว่าใต้รักแร้ ใต้รักแร้มันซ่อนไปกับรอยพับรักแร้เลย
อืม อืม
มันจะเป็น Amazing พี่เคยหาคนไข้คนเคยดูคนไข้คนหนึ่ง ไม่รู้เลยค่ะว่าเสริมหน้าอกมา
อืม
แผลมันกลืนไปกับเส้นรักแร้ค่ะ แบบเป็นธรรมชาติมากจริงๆ
อ่า
ก็เดี๋ยวต้องเลือกเนาะว่าจะทำทางไหน แต่ว่า ทางใต้ราวนมอะค่ะ จะหายง่ายกว่า น้องหนูรัตน์น่าจะเลือกทางใต้ราวนม
อืม
นะคะ
แสดงว่าทำเสร็จปุ๊บอีก5 วันสามารถ ออกไปใช้ชีวิตได้ปกติเลย
ใช่ค่ะ จริงๆขับรถได้ก็ไม่ได้นานเลยค่ะ
อันนี้เริ่มทำวันไหนครับผม
เริ่มทำพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ขอโทษค่ะ
อืม
เริ่มทำวันนี้ค่ะ 21 อ๋อ 21 คือวันนี้ตอนเย็นๆเนาะ
อืม
ใช่ค่ะวัน
อืมอ่ะ
คุณหมอกิติศักดิ์ค่ะ
นี้ค่ะ
อ่ะใน part ของหนูรัตทำไมเราถึงเลือกทำหน้าอกครับผม
ก็คือหนูอยากประกวดนางงามมิสแกรนด์ของสระบุรีหนูอยากที่หนูเต้นใส่ชุด
สีขาว
ที่เราเปิดตัวสีเทาๆอะที่หนูจับตลอดเวลาเลยอะหลุด แล้วมันจะจับอะแล้วมันจะดูไม่สวย
อืมอืมอืม
แล้วต่อไปอะหนูจะทำหน้าเติบแล้วจะไม่จับตลอดเวลาเต้นไปเลยค่ะ
อื
อยากให้สวย
ม อืม
วันนี้ค่ะ
จริงๆเราอยากทำไซส์ไหนครับ
ไซส์
ขนาด
ขนาด
หน้าอกอะทำขนาดไหน
ยังไม่บอก
อ๋อ
โรงพยาบาลเขายังไม่บอก
เอายังไม่บอกอ่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อยากทำใหญ่ไหม
คุณหมอที่บอกไปแล้วบอกว่าที่ทำตาหนูอะตัวมันเล็ก
อ่
อืม
เอาตามที่ไซส์พอได้ค่ะ
า อืมกำลังดีดีกว่านะ
อืม
แต่เรามีใจ
คะ
อืม
อ๋อน่ารัก
อันนี้เป็นผ่าตัดใหญ่ในชีวิตเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันมีความตื่นเต้นแค่ไหน
ความตื่นเต้นมากที่ว่าจะในตื่นหน้าอกแล้วดีใจที่จะอยากสวยอะ
อืมอืม
อยากดูเสีย
อืมจริงๆแล้วครั้งที่แล้วเขาผ่าตัดขากรรไกรไปกับโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ก็ถือว่าผ่าตัดใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกใหญ่กว่า
อืมอืม
ใช่
หน้าอกนะ
อ่าอ่า
ที่ผ่านออกมาได้ด้วยดีนะคะจนกระทั่งหนูรัตมั่นใจสวยแล้วก็ไปเข้าประกวดนะคะ นะคะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
before กับ after ค่อนข้างต่างกันมากนะคะที่เคยทำไปแล้วนะคะ
อืมอืม อืม อยากจะผ่าตัดเย็นนี้มันมีความกลัวหรือมีความตื่นเต้นยังไงบ้าง
ค่ะ
ก็ ตื่นเต้นอะคุณหมอเขาทำให้เต็มที่เลยค่ะหนูหลับสบายเลยค่ะ
อืม
<laughs> สบายเลย
หลับสบายค่ะ
เออเออเออ
ตื่นมาแน่นอน
อืมอืมอืม
ค่ะ อืม ไม่กลัวอะไรเนาะเราไม่
อืม
ไม่กลัว
กลัวอะไรนะคะ
ไม่กลัวค่ะ
อืมอืม
อืมขากรรไกรนี่ก็ยังผ่านมาแล้วเลยนะคะ
อืม
หน้าอกนี่ชิลมาก สำหรับการเสริมหน้าอกของโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะเทคนิคดีแล้วก็ฟื้นตัวไวสวยด้วยค่ะทรงสวยเซ็กซี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อืมแสดงว่าหลัง
ค่ะ
อืม
จากนี้ไปเราจะได้เห็นหนูรัตใส่ชุดว่ายน้ำที่แบบว่าสรีระก็คือ body ก็คือแบบ มีครบทุกอย่าง
มีครบทุกอย่าง ในกองเขาหามามีครบทุกอย่างเลยค่ะ
อื
อืม <laughs> ขอโทษเอ้ย
ม
น่ารักมาก
เออเป็นยังไงบ้างกับที่พี่ปิ่นเขาเอ็นดูเราเขาอยากให้เราสวย
ใช่ครับคุณแม่ปิ่นนะคะให้สวยมาใครอยากสวยมาที่เลยรักนะคะ
อันนี้ที่เดียวที่เป็น
ขอบคุณค่ะ
เอา
ค่ะ
เออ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 
อืมน่ารักที่สุด
จริงๆหนูรัตอยากได้ไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่คะหรือว่าอยากชอบแบบพอดีนะ
เอาความรู้สึกเราก่อน
เออความรู้สึกเราอะ
เราอยากได้แบบไหน
ชอบใหญ่หรือชอบเล็ก
ถ้าต้องทำหน้าอก
หน้าเติมหน้าอกก็เอาตัวที่เราทำได้เอากำลังดีอะ
อ๋อชอบพอดี
อืม
พอดี
หลังจากนี้จะผันตัวเป็นนางแบบเซ็กซี่เลยไหมคะ
อืม
จากเน็ตไอดอลก็จะเป็นแบบว่า
เออ
แบบเต็มที่แบบที่เคยประกวดอันนี้มาก่อนนะ
เออ
อ่า
ก็คือแบบชิมลางมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ พี่ปิ่นคะแล้วก่อนหน้านี้หนูรัตได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรไหมคะที่แบบว่าก่อนที่จะทำหน้าอกอะไร
มันจะมีผลต่อการผ่าตัดไหมครับ
เออใช่
ไม่มีเลยค่ะเขาโชคดีนะคะความดันอะไรต่างๆปกติหมดหัวใจเต้นปกตินะคะเพราะว่าดูตั้งแต่การทำโครงหน้าครั้งที่แล้วแล้วค่ะหนูรักโชคดีค่ะร่างกายปกติทุกอย่าง น่าจะสบายมากไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
หนูรัฐคิดว่าพอผ่าตัดอย่างนี้แล้วพักฟื้นทันเพื่อจะเข้ากองอาทิตย์หน้าไหมครับ
ทันค่ะวันที่30ทันอยู่ค่ะ
อืม อันนี้เรามีแจ้งทางพี่ฟีนไปยังครับผมว่าเราจะมาทำหน้าอก
คุยเรียบร้อยแล้วค่ะทันอยู่ค่ะ
อืม อืม
พี่ปิ่นมั่นใจค่ะว่าทันถ้าไม่มั่นใจก็จะไม่ทำให้จริงๆแล้วค่ะหนูรัตควรที่จะเลื่อนหน้าผาก
อืมอืมอืม
แก้หน้าผากกับแก้จมูกซึ่งทำมาจากที่อื่นมากมากเป็นอันดับที่1เลย
อืม
มากกว่าหน้าอกอีกนะคะจริงๆก็มันก็ควรจะได้ครบทุกอย่างค่ะแต่ว่าเพียงแค่ว่า ช่วงนั้นเรารอให้การผ่าตัดขากรรไกรได้แบบมากกว่า8เดือน นะคะถึงได้จะเลื่อนหน้าผากจะแก้ไขหน้าผากแต่ว่าเผอิญว่าพอครบ8เดือนปั๊บก็เรื่องของการประกวดแล้วก็เลยไม่มีเวลาที่จะแก้หน้าผากซึ่งถ้าแก้ค่ะถ้าแก้ตอนนี้ค่ะถ้าเทียบกับหน้าอกอะค่ะหน้าอกหายเร็วกว่าแน่นอนเพราะว่าหน้าผากเดี๋ยวเกิดว่าบวมแล้วตาปิด
อืม อืม
เพราะว่าเลือดมันจะไหลตกลงมาเหมือนกันเดี๋ยวตาปิดเดี๋ยวไม่สวยก็เลยเดี๋ยว
อืม
ใช่ค่ะ
รอให้แบบหลังการประกวดก็ค่อยแก้หน้าผากกับจมูกนะคะหนูรัตจะจุ่มจิ๋มน่ารักขึ้นมากค่ะเพราะว่ามีหลายๆคนถามว่าทำไมไม่แก้หน้าผากก่อน
อืม อืม
ก็มีนะคะ
ใช่ถามเยอะมากใช่
อ่าเขาถามว่าเออทำไมถึงไม่ทำช่วงใบหน้าก่อนแล้วค่อยมาทำหน้าอก
ก็ ใช่ใช่ค่ะก็เหตุผลก็คือว่าช่วงนั้นเรารอให้ครบ 6-8 เดือนหลังการผ่าตัดขากรรไกรแล้วมันเพิ่งมาครบซึ่งเวลามันไม่ทันแน่นอนค่ะ2 อาทิตย์กับการทำหน้าผากไม่ทันเพราะว่าเดี๋ยวเลือดมันทำให้ตาบวมด้วยเลือดมันไหลตกลงมาเนาะ
อืม อืม แสดงว่าหลังจากนี้คือพอทำหน้าอกเสร็จประกวดเสร็จแล้วก็จะมาแก้ปัญหาที่ใบหน้า
ใช่ค่ะ
คือตรงไหนบ้างครับพี่ปิ่นช่วยบอก
หน้าผากอะค่ะซึ่งจริงๆมันโหนกเกินไปอะค่ะแล้วเห็นขอบอะค่ะถ้าเกิดในรีวิวหลายๆรีวิวจะเห็นขอบง่ายมากนะคะ
อืม
ก็แล้วก็โหนกเกินไปค่ะให้มันเป็นธรรมชาติกว่านี้ค่ะ
อืม
ค่ะก็เดี๋ยวแก้จะหวานกว่านี้จมูกก็ใหญ่ไปถ้าเทียบกับสัดส่วนของใบหน้านะคะจมูกจะแบบ ปริมาณเนื้อจมูกมันดูใหญ่แล้วก็มันพุ่งแบบสัดส่วนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวจะแก้ให้แบบละมุนด้วยเทคนิคพิเศษ
อืม
Open ของเรานะคะจะเป็น Open Reforming หรือ Open ใช้ซี่โครงน้องหนูรัตจะสวยขึ้นอีกค่ะใครติดตามได้เสียดายเนาะที่เราทำไม่ทันเนาะ
ใช่ค่ะ
บอกว่าถ้าทันก็จะทำให้ทุกอย่างเลย
ก็คือเป็นนี่เลยตอนนี้ก็เป็นตัวเต็งอยู่แล้วก็คือถ้าทันปุ๊บก็คือมงใหญ่แน่นอน อืม
ถึงไม่ทันก็มงเนาะ
ใน part ของหนูรัตหนูรัตคิดว่าการทำหน้าอกครั้งนี้มันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปแค่ไหน
ทำหน้าอก
ใช่
ทำหน้าอกทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปแค่ไหน
ชีวิตเปลี่ยนไปขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ชีวิตเรา อ่า
ทำหน้าอกครั้งเนี้ย
ค่ะ
แล้วชีวิตหนูจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
รอติดตามค่ะ รอติดตามเลยค่ะ
อ๋อ รอติดตามค่ะคำเดียวสามคำสั้นๆเนาะรอติดตาม
รอติดตามนะคะ
อ่า
รอติดตามโรงพยาบาลเลอลักษณ์ได้เลยค่ะ
ค่ะ
อืม
รอติดตามหลังทำเนาะค่ะ
แสดงว่าความสวยของเรามั่นใจสามารถไปไฟกับ52คนที่เหลือได้เอ้ยกับ31คนป่ะ
ประกวด 26 คนสุดท้าย
เออ เราสามารถไป
26
สู้กับเขาได้
สู้กับเขาได้
26 คน
เข้า
ตั้งค่ะ
อ่า
รอบคนสุดท้าย 26
คนที่26
ใช่ใช่
อืม อันใน part ของการประกวดเราเตรียมตัวแค่ไหนที่จะเข้ากองแล้ว
ก็ แล้ว เตรียมกระเป๋าใส่เสื้อผ้าแล้วก็แต่งหน้าไปเองแล้วก็ของ
อ่าอ่าอ่า
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า
เรื่องการตอบ
น่ารักมาก
เรื่องการตอบคำถามได้มีการฝึกฝนบ้างไหมคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวที่ก่อนไปซ้อมในกองก็มีตอบค่ะคำถามให้ค่ะ
อืม อืม
กลัวไหมคะว่าเดี๋ยวไปเข้ากองแล้วแบบว่าเราจะแบบว่าสู้คนที่เขาเก่งเรื่อง
อืม
speed อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
เราพูดเขาบอกว่าพูดไปเลยไม่ต้องอายเขาพูดไปเลย
อ่าอ่าอ่า
ใช่ค่ะ
อื
อ่าหลังจากวันนั้นที่เข้ารอบมาเราเตรียมตัวยังไงบ้างอยู่บ้านฝึกฝนอะไรบ้าง
ม
ฝึกฝนที่เตรียมตัวซ้อมฝึกคำถามเหรอ
อืม
อ่าอ่า
ค่ะ
เราเตรียมตัวยังไงบ้างอยู่บ้าน
ก็ฝึกเอาค่อยฝึก ซ้อมเดิน
เออ
อ่า
ซ้อมเดินแล้วก็ซ้อมชุดว่ายน้ำด้วยค่ะ
สอบว่ายน้ำด้วย
อื ม
อืมซ้อมตอบคำถามด้วยเนาะอืมเอาให้ตรงคำถามอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ก็ตอบคำถาม
<laughs> อุ้ยตายแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้
เออ เพราะอย่างหลายคนกังวลว่าเพราะว่าในมิสสระบุรีปีนี้มันมีตัวเก่งอีกคนคือนาฟหลายคนก็เลยแบบว่าสูสีกันตรงนี้เรามีความกังวลไหมเพราะคนเอามาเปรียบเทียบ
อืม
กับนาฟรู้สึกยังไงบ้าง
ยุติ พี่น้ำ
นาฟค่ะเปรียบเทียบกับนาฟแล้วอ่ะหนูรู้สึกยังไงบ้างเวลาหนูไปเปรียบเทียบกับนาฟอ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะตัวเต็งอ่ะ
นาฟนาฟนาฟ
หนูวัดเสียงสวยกว่าค่ะ
โอ๊ย
เออ
หนูไม่กลัว
เออ
หนูมั่นใจเนาะใช่ไหม
หนูมั่นใจค่ะ
เออ
สวยตับเจ็ดจี้จ้า
เออ อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้พี่ปิ่นบอกว่าไม่บอกขนาดใจเพื่อให้แฟนๆทายกันมี choice ให้เลือกไหมครับหรือว่าให้ทายกันมายังไงหรือว่ายังไง
คือจะเป็นกติกาการเล่นเกมนะคะแจก หน้าอกหนึ่งคนนะคะสำหรับคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมอะค่ะกิจกรรมก็คือจะวันที่ จะหลังจากการที่หนูรัต
ผ่าตัดเสร็จแล้ว
ผ่าตัดเสร็จแล้วเดี๋ยว
อ่า
ค่ะ จะมีกิจกรรมนะคะหลังจากวันที่หนูรัตผ่าตัดเสร็จแล้ว1เดือนจะเป็นการแจกหน้าอกให้กับน้องๆ FC ของโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะเข้าไปเล่นเกมกันนะคะก็เข้าไปดูกติกาที่เพจ Facebook ของโรงพยาบาลเลอลักษณ์เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้จะแปะไว้ให้นะคะ
อืมก็คือคำถามคือให้ทายมาว่าหนูรัตทำกี่ซีซี
ค่ะ ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะก็เลยยังไม่เฉลยนะคะว่าจะกี่ซีซี
อืม
เงื่อนไขต่างๆดูที่หน้าเพจได้เลยนะคะ จริงๆเขาตรวจกับคุณหมอกิติศักดิ์เรียบร้อยแล้วค่ะว่าจะใส่ไซส์อะไร แต่เพียงแค่ว่าเรายังไม่ได้แบบเปิดเผยออกไปนะคะ จะได้ให้น้องๆมาเล่นเกมกันรับของรับหน้าอกฟรี1คนนะคะ
อื
ค่ะ
ม อ่ะอย่างหนูรัตเป็นยังไงบ้างเราสวยขึ้นทุกๆวันเราดีใจแค่ไหน
ก็ดีใจสวยทุกวันเลยค่ะ
จะมีรอบความสามารถพิเศษไหมคะ
มีความสามารถพิเศษร้องลิเกค่ะ
เราขอสักหนึ่งเพลงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
เตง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 หนูเธอนอนหนู รักในดาเตเลนหนูในนี้เพชรในนี้ไพร อยากมีคนรักมากมายมาจับจองหัวใจ แม่ตาอยากมีคนดูแลให้พ่อแม่มาขอดูแลลาเด ลาเตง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 
นี่แหละนี่แหละมงแน่นอน ก็คือกรรมการได้ยินก็คือต้องให้คะแนนเลย
จับประเด็นได้ว่ารอให้มีคนมาขอนะคะ
<laughs>
ขอให้มีคนมาขอเร็วๆนะคะ
โอเค
แล้วก็ได้มงด้วยนะคะ
จะได้เรือ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้หนูรัตกับพี่ปิ่นฝากถ้าใครอยากสวยต้องทำยังไงหรือว่าแนะนำยังไงบ้าง
ค่ะ คือพี่ปิ่นอยากจะพูดถึงแรงบันดาลใจหนูรัตหน่อยไหม จะได้ปลุกกระแสความคนที่แบบหนูรัตน่าจะเป็นตัวอย่างของแรงบันดาลใจที่ดีนะคะ
ได้ค่ะ
ในหัวข้อว่าแบบ คือจะบอกว่าหนูรัตนะคะ เท่าที่พี่สัมผัสเรื่องราวของน้องมาโดยตลอดนะคะ ถึงได้อยากสนับสนุนเพราะว่าน้องเป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะคะ แม้ว่าน้องเนี่ยไม่ได้เกิดมาครบทุกส่วนเนาะนะคะ แบบมีปัญหามาตั้งแต่เกิดในเรื่องของการได้ยินนะคะ แล้วก็น้องก็ยังพยายามอดทนต่อสู้นะคะ สร้างตัวตนขึ้นมานะคะ จนทำให้มีทั้งการเต้นการอะไรจนทำให้คนน่ะ แชร์การติดตามกันไปนะคะ ก็เลยกลายไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์ คนหนึ่งเลยนะคะ ที่มีชื่อนะคะ แล้วก็ยังขายของค่ะ ขายของแบบรับจ้างขายของรับจ้างรีวิวนะคะ ทำทุกอย่างทุกทางนะคะ ขยันมาก อดทนมาก รวมถึงการที่ ไม่ย่อท้อเลยไปประกวดนะคะ แบบประกวด ฉันอยากประกวด ฉันก็ประกวดอะ ไม่เป็นคนที่เอาปัญหาของตัวเองอะค่ะ มาทำกีดกั้นการเดินทางของชีวิตของแต่ละคนนะคะ เพราะฉะนั้นคนเราค่ะ ทุกๆคนที่ครบทุกส่วนของร่างกายนะคะ เราเดินหน้าค่ะ อย่าติดปัญหาอุปสรรคที่คิดเอาเองอะนะคะ ไม่ยอมไปเพราะขี้เกียจแล้วบอกว่าฉันไม่พร้อม ฉันนู่นนี่นั่น เราควรที่จะ สร้างเอาแรงบันดาลใจค่ะ เอาหนูรัตน์เป็นตัวอย่างนะคะ เขาเดินหน้าไปได้ขนาดเนี้ย ถึงขั้นประกวดมิสแกรนด์ที่สระบุรีนะคะ แล้วก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะไปประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆค่ะ ใครท้อถอยนะคะ มีปัญหากับใจตัวเองสู้กับใจตัวเองไม่ได้ค่ะ ดูตัวอย่างของหนูรัตน์นะคะ หรือใครท้อถอยแล้วคิดว่าไม่มีแรงจริงๆแบบ หมดอะไรตายอยากนะคะ ถ้าพี่ปิ่นน่ะเป็นกำลังใจให้ได้พี่ปิ่นยินดีเป็นกำลังใจเนาะจริงๆอะอยากเป็นทำอะไรเพื่อสังคมเยอะมากๆค่ะ เพื่อจะได้แบบ สร้างทุกคนขึ้นมาให้อยากจะทำเพื่อกับสังคมไม่รู้ว่าช่วยอะไรสักช่วงอย่างหนึ่งก็ยินดีอยากจะช่วย อย่างเช่นกับน้องน้องหนูรัตน์นะคะ ถึงได้แบบสนับสนุนจนกระทั่งถึงวันนี้นะคะค่ะ ก็พูดถึง ค่ะ แรงบันดาลใจของน้องหนูรัตน์ที่ต้องเอาเป็นตัวอย่างค่ะ
หนูรัตน์มีอะไรจะฝากถึงไหมครับ ถ้าอยากสวยเหมือนเราต้องมาที่เลอลักษณ์เชิญชวน
ถ้าใครอยากสนใจอยากสวยแล้วก็ให้มาที่โรงพยาบาลเลอละโรงพยาบาลทำดีมาก สวยครบจบที่เลอละเท่านั้นเลยค่ะ
ขอบคุณครับ โอเคครับ อ่ะพี่บิน